สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive facebook.com/biglive บอกและเว็บไซต์ itcoolgang.com นะครับ วันนี้กับการจับมาเล่าในที่สุดเราก็ได้เครื่องมาแล้วนะครับ นั่นคือเจ้าตัวนี้ครับ หลายคนพูดถึงกันอยู่นะครับ เพราะราคามันไม่แพง OPPO A93 นั่นเองครับ บางเบาเฉียบคมทุกอย่างเลย มาดูกันว่าเจ้ามือถือตัวนี้เนี่ยมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยดีกว่ากับรีวิวชุดนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันดีกว่านะครับสำหรับ OPPO A93 นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีบอกว่าเป็น Dual Punch นะครับ มี 6 AI Portrait นะครับ มีระบบสแกนนิ้วมือ ตัวเครื่องบางเฉียบ สีที่เราได้รับนะครับเป็น Metal Black นะครับ เป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ไม่มี 5G ไม่ต้องมาถามกันนะครับว่าเพราะอะไร ราคามันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ทำมาดีมากนะฮะวิธีการเปิดก็คือเอาพลาสติกอันนี้ออกนะครับ เอากระดาษนี้ออกเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนจะเหมือนมือถือแบบช่วงประมาณ ช่วงปีโห หลายปีอยู่นะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะห่อหุ้มมาอย่างดีเลยนะครับของ OPPO เราจะแกะออกมานะครับ นี่ก็คือตัวเครื่องนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องตามที่ได้ hand on ไปนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมีนี่ครับเข็มจิ้มซิม พร้อมกับคู่มือแล้วก็มีเคสมาให้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใส่ใจ รายละเอียดอย่างมาก ข้างในนี้มีช่องเสียบหูฟังนะครับ ก็ทำให้หูฟังนั้นก็ต้องมีให้อยู่นะครับ พร้อมกับอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ แบบ USB Type A กำลัง 18 วัตต์นะครับ แน่นอนตัวสายชาร์จนะครับ USB Type C to USB A นะครับ ก็ยังคงมีมาให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้ามือถืออย่าง OPPO A93 นั้นนะ มีฟีเจอร์อะไรที่ดีมาก นะครับ ก็มารับชมกันต่อเลย ตั้งแต่รูปร่างหน้าตาของตัวเครื่องที่จะเป็น part ถัดไปครับ เริ่มต้นกับตัวของ OPPO A93 นะครับ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นแบบ Mini Punch Display นะครับ ก็มีขนาดหน้าจอที่ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย แต่ก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับ ถึง 6.43 นิ้วนะครับ ก็ มาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ Full HD นะครับ ถือว่าความละเอียดค่อนข้างคมชัด แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับ เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูผลในการแสดงวิดีโอกันนะครับ แต่ว่าระหว่างนี้เราจะให้คุณดูในเรื่องของรูปร่างหน้าตาอีกส่วนหนึ่งก็คือด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ โดยด้านข้างของตัวเครื่อง OPPO A93 นั้นจะให้ความบางอยู่ที่ 7.4 ประมาณ 7.4 นะครับมิลลิเมตรอาจจะ เหลื่อมๆประมาณ 0.08 นะครับก็ฝั่งซ้ายมือจะมี ปุ่มปรับระดับเสียงมาให้พร้อมกับช่องใส่ซิมนะครับโดยช่องใส่ซิมนั้น รองรับทั้งนาโนซิม 2 ช่องและก็ micro SD นะครับ โดยมันจะมาในลักษณะแบบนี้ครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งขวามือจะมีปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องนะครับสำหรับ capture หน้าจอกดปุ่มนี้และปุ่มลดเสียงพร้อมกันนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีไมโครโฟนนะครับตัวเครื่องมาให้ 1 จุดนะครับ ส่วนด้านล่าง ตัวนี้มีช่องเสียบหูฟังอยู่นะครับมีไมโครโฟน USB Type C แล้วก็ลำโพงตัวเครื่องนะครับเป็นลำโพงตัวเดียวเพราะว่าลำโพงด้านบนตรงนี้เป็น earpiece สำหรับฟังสายสนทนาเท่านั้นนะครับ พลิกมาดูด้านหลังด้านหลังนั้นน่ะถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่กระจก 100% นะครับแต่ว่าก็ให้ผิวสัมผัสที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับโดยสีที่เราได้รับมานะครับเป็นสีดำนะครับมีชื่อว่า Metal Black นะครับ Metal Black นั้นก็จะให้พื้นที่ที่สีเข้มๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีกล้องหลังทั้งหมด4ตัวติดตั้งอยู่บนนี้นะครับพร้อมกับ LED Flash ที่เป็นแบบดูโอยาวปื๊ดเลยนะครับภาพรวมนะครับผมค่อนข้างจะชอบมือถือตัวนี้ตรงที่ว่าน้ำหนักของเครื่องนั้นค่อนข้างที่จะเบานะครับถือได้ ถนัดมือดีใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีเคสมาให้ในกล่องนะครับวัสดุถือว่า ยอดเยี่ยมนะครับเพราะว่าให้ความรู้สึกดูแพงแต่จริงๆแล้วเครื่องราคาไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับ ส่วนระบบปฏิบัติการแล้วก็ความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยนั้นเป็นระบบสแกนลายนิ้วมือด้านที่หน้าจอแบบนี้และก็ มีกล้องนะครับจับใบหน้าแบบ 2D ตอนนี้ผมได้ปลดล็อกมาเรียบร้อยนะครับก็จะมี ระบบปฏิบัติการชื่อว่า Color OS 7.2 พื้นฐาน Android 10 นะครับ แล้วก็การทำงานต่างๆของมันนั้นก็ยังคงเป็นแบบ Oppo อยู่นะครับ ถือว่าใช้งานง่ายแล้วก็มี Support เนี่ยไปแชร์ของ ตัวเองด้วยนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่า ใช้ Oppo ด้วยกันคุณสามารถที่จะใช้ Oppo Link เอ้ยขอใช้ครับ Oppo Share ในการที่จะรับส่งข้อมูลได้เช่นเดียวกัน มีบันทึกหน้าจอด้วยนะครับ บันทึกหน้าจอแบบนี้ได้พร้อมกับสามารถใช้เป็นไมโครโฟนได้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปตั้งพวกของ รายละเอียดต่างๆเช่นความละเอียดของหน้าจอนะครับ โอเคเราจะปิดส่วนนี้ไปก่อนนะครับต่อมาเราจะดูในเรื่องของลูกเล่นต่างๆนะครับ Oppo ก็จะให้เครื่องมือมาค่อนข้างครบ ทั้งเครื่องอัดเสียงนะครับ มีเข็มทิศ แล้วก็มีเครื่องคิดเลขมาให้เครื่องคิดเลขนี่ เด็ดมากครับคำนวณแม้กระทั่งค่าบ้านและไฟแนนซ์ได้นะฮะ ก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่พร้อมกับ Google ต่างๆนะครับ มีมาให้ครบ มี Solupe มาให้นะครับ ก็คือ Solupe เป็นโปรแกรมตัดต่อที่ง่ายๆของทาง Oppo เขานะครับ ก็สำหรับคนที่ อยากได้วิดีโอแบบ ที่มันแตกต่างนะครับ แล้วไม่อยากโหลดแอปเพิ่มเนี่ย Oppo เขาก็จัดให้ครับ มี Game Space นะครับ ก็คือในเรื่องของการ สั่งไม่ให้ notification นั้นทำงาน แล้วก็สามารถที่จะปรับเป็นโหมด performance ในการแข่งขันได้นะครับ ถึงแม้หน้าจอจะไม่ได้เป็นแบบ 120 เป็น 60 ธรรมดา แต่ก็ยังคงให้มานะครับ ถือว่ายอดเยี่ยม มี Oppo Relax นะครับ เป็นโหมดสมาธิที่สำหรับคนอยากตัดจากโลกภายนอกชั่วคราวนะครับ ก็เปิดใช้ได้นะครับ อันนี้ลองแล้วว่ามันได้ผลจริงนะ มี Oppo Lab ครับ Oppo Lab นั้นก็จะเป็นฟีเจอร์ใหม่ๆอะไรของ Oppo เนี่ยก็จะมีให้คุณได้เล่นนะครับ เนี่ยมีต่างๆเยอะแยะเลยทั้งโฟกัสทั้งอะไรพวกนี้ครับ มี การย้อนกลับเมนู การใช้ 3 นิ้วรุ่น 2 และอื่นๆมากมายนะครับ มีมาให้นะครับ ค่อนข้างครบ ส่วนการตั้งค่านะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ที่คุณเห็นนะครับ ถือว่า เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีการจัดระเบียบเมนูที่ค่อนข้าง ตรงและก็ใช้งานง่ายนะครับ ส่วนแรกจะเป็นการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ยังไม่รองรับ 5G นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของแท็บสถานะต่างๆนะครับ นี่ เราสามารถเข้ามาดูได้ สามารถเพิ่มเอา ความเร็วของอินเทอร์เน็ตเนี่ย โผล่ขึ้นมาได้ด้วย แล้วก็ยังมาพร้อมกับหน้าจอนะครับ โหมดของหน้าจอก็จะมีเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆ แล้วก็มีโหมดถนอมสายตาด้วยนะครับ โดยตัวนี้รองรับ มาตรฐานของ TU Wireless ด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมดกลางคืนก็จะเป็น Dark Mode นะครับ Sleep แบบแปรผันด้วย โอ้โห อะไรจะดีขนาดนั้นนะครับ มีฟีเจอร์ Smart นะครับ ก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของว่าใช้มือถือในการขับขี่อะไรเงี้ย มันก็จะตัดนะครับ เครื่องมืออำนวยความสะดวก ตรงนี้นี่จะมีปุ่มนะครับสำหรับเปลี่ยนรูปแบบของปุ่มกดด้านล่างตรงนี้นะครับ จาก 3 ปุ่มแบบนี้คุณสามารถเปลี่ยนเป็น gesture ได้ แล้วก็จะมีเรื่องของการควบคุมท่าทางอะไรต่างๆค่อนข้างครบนะครับ นี่ก็เป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่ให้ลูกเล่นมาเยอะ แล้วก็มีอัปเดตเฟิร์มแวร์ด้วยนะครับ ใครที่ใช้อยู่อย่าลืมไปอัปเดตกันนะครับ ว่าเอ้ยมันมีอัปเดตนะของว่า Oppo เขาบอกว่าเขาไม่แจกแพ้ให้คุณแล้วนะ นี่แหละครับก็คือลูกเล่นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานแบบนี้ได้นะครับ กดปุ๊บ แบบเป็นหน้าจอนะครับ แล้วคุณสามารถเลือกแอปพลิเคชันได้ ผมเลือกเป็น Google Chrome แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ ไม่เอา หรือต้องการสลับด้านก็สามารถกดตรงนี้ กดกากบาทปุ๊บก็จะปิดไปนะครับ นี่แหละครับคือฟีเจอร์เบื้องต้น ของ OPPO A93 ครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกันดีกว่า สำหรับสเปคกล้องนะครับของ OPPO A93 ก็จะให้มาทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ เริ่มต้นจาก 48 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์ หลักนะครับ f 1.7 ถ่ายภาพก็คือได้ดีแน่นอน แล้วก็ตัวที่ 2 นะครับ เป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ มุมมองกว้าง 119 องศา ตัวที่ 3 และตัวที่ 4 นั้นเป็นเลนส์ depth นะครับสำหรับละลายหลังด้วยกันนะครับ ความละเอียด2ล้านพิกเซล และที่สำคัญครับกล้องหน้ามันเป็นกล้องหน้าคู่นะครับ 16 ล้านพิกเซลตัวหลักและ 2 ล้านพิกเซลครับ สำหรับ interface นะครับของกล้องก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เราสามารถที่จะปรับเรื่องของ AI ในเรื่องของสีได้ แต่การเปิด AI นะครับ ก็จะปิดไอตัวของ HDR นะครับ ก็ต้องแลกกันนะครับ แล้วก็ยังมีโหมดต่างๆที่ให้คุณได้ถ่ายภาพได้สวยงามนะครับ เรื่องของเอฟเฟกเนี่ย ขอให้บอกเลย Oppo นี่จัดมาเต็มมากนะครับ ต่อมาในโหมดของรูปคน อันนี้ก็จะมีโหมดของละลายหลังมาให้ แล้วก็สำหรับรูปคนในกล้องหน้านะครับ ก็จะมี 2 อันนะครับ นั่นคือ 1 อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนให้เป็นขาวดำนะครับ และ2เนี่ยก็คือเป็น Night Frame หมายความว่าให้ข้างหลังเนี่ยละลายไปเลยนะครับ ในโหมดกลางคืน อันนี้ต้องขอไปจริงๆนะครับ พอดีว่านางแบบเราไม่มาก็เลยทำให้ เดี๋ยวภาพตัวอย่างนั้นอาจจะไม่ได้เห็นนะครับ หรืออาจจะเห็นอันนี้ต้องรอติดตามชมนะครับ บอกไม่ได้จริงๆ แล้วก็มีวิดีโอนะครับ วิดีโอนั้นก็มีระบบการสั่นแล้วก็มีการละลายหลังมาให้นะครับ ทีนี้ในส่วนของวิดีโอเรามาดูกันว่าตัวนี้รองรับความละเอียดอยู่ที่สูงสุดเท่าไหร่นะครับคำตอบคือ 4K ครับ มือถือระดับไม่ถึงหมื่นถ่าย 4K ได้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ แต่ได้แค่ 30 frame rate นะ แล้วก็มีโหมดกลางคืนมาให้นะครับ โหมดกลางคืนนั้นก็สามารถที่จะหน่วงเวลาได้ และถ้าคุณมีขาตั้งกล้อง มันก็จะมีโหมดของขาตั้งกล้องมาให้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ ตั้งเวลา จนกว่าคุณจะพอใจ นอกจากนี้ในโหมดอื่นๆก็จะมีโหมด Pro Slow Motion Sticker สแกนข้อความนะครับ ก็คือเอาแต่ข้อความมารูปไม่เอา มี Panorama แล้วก็มีตัวของ Time Snap ด้วยนะฮะ เอาละ พอเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เมื่อเราลองใช้งานกล้องจริงๆนะครับ กับการถ่ายภาพเนี่ย อันนี้ผมลองถ่ายดอกไม้เลยนะฮะ ดอกไม้ประดิษฐ์นั่นแหละ ปกติซึ่งพักหลังก็เริ่มอยากเอาอะไรมาลองแบบนี้บ้างลองแบบเรียวๆนะฮะ การรีวิวแบบ ต้องมีให้คุณดูอะเต็มๆอะตอนนี้ผมลงโฟกัสมาที่กล้องจริงๆนะ แล้วมันสามารถทำอะไรได้บ้าง 1 ครับ คุณสามารถที่จะเลือกเลนส์วายได้นะฮะ แล้วก็ ระยะ 2x นะครับ ก็คือจะใกล้หน่อย อันนี้จะเริ่มละลายละ และที่ 5x นะครับ จะเป็นแบบนี้ โอ้โห ค่อนข้างคมชัดเลยนะฮะ แล้วก็ยังสามารถที่จะซูมได้สูงสุดถึง 10x นะครับ และข่าวดีนะครับ ถ้าเป็นโหมดวิดีโอ ก็สามารถที่จะใช้เลนส์แบบเดียวกันได้นะครับ โดย Oppo นั้นมีวิธีการซูมค่อนข้างฉลาดนะครับว่าถ้าอยู่ที่ 1x เนี่ย เราสามารถผลักได้นะครับ แบบนี้ ค่อนข้างทำได้ง่ายแล้วก็ smooth ดีนะครับ โอ้โห 10x นี่ยังเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะฮะ จากตัวภาพนี้ แต่ว่าถ้าคุณได้รับชมภาพจริงนั้นอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้เรามาดูเรื่องของกล้องหน้ากันดีกว่านะครับ กล้องหน้าของมันนั้นก็ใช่ว่าจะธรรมดา เพราะว่าความละเอียดของมันอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะฮะ วิธีการกดเปลี่ยนก็คือกดปุ่มตรงนี้นะฮะ นี่ ก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าแบบนี้นะครับ โดยกล้องหน้านั้นก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลที่บอก แล้วก็ 2 ล้านพิกเซลนะครับ 2 ล้านพิกเซลนี่จะทำแบบนี้ครับละลายหลัง แล้วก็จะมีโหมดอื่นๆ ก็คือ Panorama Time Lapse แล้วก็สติกเกอร์ สติกเกอร์นั้นเราสามารถที่เราเอาสติกเกอร์นั้นมาแปะแทนหน้าเราได้นะฮะ เนี่ยใส่มงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ กล้องหลังก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันนะครับ อันนี้เราขอข้ามไปก่อน จากนั้นอ่ะ เราก็มาดูในโหมดของวิดีโอนะครับวิดีโอรองรับ Full HD นะครับ มีระบบกันสั่นแล้วก็มีละลายหลังมาให้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ถ้าเปิดละลายหลัง เปิดพร้อมกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าเปิดเป็นการสั่นด้วยมันจะ crop มานิดนึงนะฮะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์มาให้เลือก เนี่ยครับ ก็มีหมด 10 แบบนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยมันก็จะมีนี่ครับ สามารถปรับเรื่องของ รูปแบบ Beauty ได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่ใส่ใจในเรื่องของการถ่ายภาพโดยเฉพาะกล้องหน้านะครับ และ ถ้าเป็นตัวนี้ สำหรับวิดีโอนะครับ ก็จะเป็น Beauty แบบนี้ครับ ก็จะปรับเป็นเลเวลเอา เห็นแบบนี้แล้ว เราไปดูกันว่าผลงานของภาพจากตัว OPPO A93 มานั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ อันนี้เป็นการลองถ่ายวิดีโอนะครับด้วย OPPO A93 แบบเลนส์ Ultra Wide นะครับ มันก็จะไม่สามารถซูมไปไหนมาไหนได้นะครับ อันนี้ผมพยายามลองซูมแล้วก็ซูมไม่ได้ สำหรับ OPPO A93 นะครับ สามารถซูมวิดีโอได้ถึง10 เท่านะครับ เป็นแบบดิจิตอลซูมนะฮะตอนนี้เราก็พยายามซูมอยู่ ถึงระยะนี้ 10 เท่านะครับ 10 เท่าก็จะเก็บว่าภาพนี้ค่อนข้างแตกชัดเจนมากนะครับ เนี่ยครับ แต่ 2 เท่านี่คือระยะที่ผมว่าโอเคนะ อันนี้ทดสอบกล้องหน้าของ OPPO A93 นะครับ อันนี้เป็นโหมดป้องกันภาพสั่นไหวนะครับ ก็สังเกตว่าหน้าผมมันจะนิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็วัตถุข้างหลังเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนไหวที่น้อยลงนะครับ ต่อให้สภาพแสงเนี่ยจะเป็นแบบแสงน้อยก็ตามนะครับ อีกรูปเล่นหนึ่งนะครับของ OPPO A93 นั่นคือเรื่องของการถ่ายแบบละลายหลังแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าผมอะ ตอนนี้อยู่ในสถานที่ที่มีแสงน้อยก็จริง แต่ว่าภาพออกมานั้นเป็นแบบมีการ bokeh ข้างหลังนะครับ ก็คือจะทำให้ bokeh ไฟเนี่ยสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ทดลองการถ่ายนะครับ อันนี้ OPPO A93 ในสภาพแสงปกตินะครับ ไม่มีการละลายหลัง แล้วก็ไม่มีระบบกันสั่นมาให้ด้วยนะครับ ผลที่ได้ก็คือภาพนั้นก็สว่างนะครับ อันนี้ก็คือในที่ร่มและมีไฟนะครับ ตอนนี้เป็นแบบนี้นั่นเอง ในเรื่องของประสิทธิภาพครับ OPPO A93 นั้นก็ให้คะแนน benchmark อยู่ที่ 195,112 คะแนน ก็โอเคนะ ถือว่าไม่ได้สูงอะไรมากมายนักนะครับ แต่ก็มีนัยสำคัญคือการสูญเสียแบตเตอรี่ในการทดสอบนั้นถือว่าน้อยมากเลย คือศูนย์นะครับ ก็งงอยู่เอ้ย จริงดี ไม่เสียเลยเหรอ แปลกใจจัง พอแปลกแบบนี้เดี๋ยวต้องมาดูสเปคกันว่าสเปคของมันเป็นอย่างไรกันบ้าง สเปคของมันนะครับ ก็เริ่มต้นจากตัวนี้ครับ ขุมพลังเป็นทาง MediaTek นะครับ Helio P95 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีใช้ได้เลย มาพร้อมกับการ์ดจอนะครับ เป็น Power VR GM 9446 นะครับ รุ่นนี้ให้แรมทั้งหมด8 กิก ความจำในตัว 128 กิก สามารถเพิ่มความจำได้นะครับ ความจำในตัวเป็นแบบ UFS 2.1 นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Wi-Fi นะครับ 802.11 AC Bluetooth เวอร์ชัน5.0 ระบบชาร์จไฟนะครับกำลัง 18 วัตต์ ติดมาให้ในกล่องด้วย และแบตเตอรี่อยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ด้วยกันครับ ถือว่าสเปคเนี่ยกลางๆ แต่ก็มีความโดดเด่นที่เครื่องมันเบา แล้วก็พกพาได้ง่ายนะครับ เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูการเล่นเกมดีกว่าครับ ว่ามันจะเล่นเกมได้ดีขนาดไหน สำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ก็จะมีโหมดข้างบนตรงนี้มาให้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลื่อนลงมาดูเพื่อเป็นการปรับประสิทธิภาพ และก็การแจ้งเตือน Message อะไรต่างๆได้นะครับ มีค่าของ Frame Rate CPU ใช้เท่าไหร่ GPU ใช้เท่าไหร่นะครับ สามารถ capture หน้าจอได้ แล้วก็ปฏิเสธสาย แล้วก็รวมไปถึง capture หน้าจอนะครับ สามารถที่จะ ทำได้ในตัวนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่า Game Space นั้นเป็นอีก ทางเรื่องหนึ่งที่ทำให้คุณนั้นสามารถที่จะควบคุมในการเล่นเกมได้นะครับ เอาละแล้วมันเล่นเกมได้เป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้รอเกมโหลดอยู่ครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาลองเล่นเกม Asphalt 9 Legend ในตัวของมือถือ OPPO A93 กันนะครับ สังเกตว่าภาพนั้นจะมีการกระตุกบ้างในตอนที่เริ่มเกมนะครับลำโพงของตัวเครื่องมีแค่ตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้ตัวของ เวลาที่เราจะต้องปิดอะไรพวกนี้ บังเสียงพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามถ้าเปิดเสียงสุดนี่ถือว่าดังมากพอสมควรนะครับ ตัว Game Space นั้นก็จะมีการเคลียร์แรมมาให้ด้วยทำให้ในการเล่นเกมนั้น มีอะไรที่ตัวเครื่องนั้นค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับ นั่นก็คือเรื่องของแรมที่เคลียร์ทำให้พื้นที่นั้นว่างมากขึ้น แล้วก็การเล่นเกมนั้นกระตุกน้อยลงนะครับ ส่วนขุมพลังของ MediaTek นั้นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ เพราะว่ามันก็ดีอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเหมือน เปรียบเทียบกับมือถือราคา 8,000 กว่าบาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกทางเรื่องหนึ่ง ถ้าคนที่มีงบประมาณไม่ได้สูงอะไรมากมายนักนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากได้เจ้าตัวนี้ราคาที่ถูกกว่านั้นก็ลองติดโอเปอเรเตอร์นะครับ ก็จะทำให้ราคาของเครื่องนั้นถูกลงไปอยู่ประมาณช่วง 4,500 มีทอนนะครับ สำหรับในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับรองรับทั้ง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth นะครับ สามารถที่จะ ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้ ในเรื่องของการนำทางก็คงจะเห็นกันไปแล้วว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ แต่ทีนี้เราจะให้คุณดูว่า 4G ของมันนั้นก็ใช้เล่นนะครับ นี่เราจะกด test ให้คุณดูนะครับ แล้วตัวนี้รองรับ Wi-Fi AC ด้วย ฉะนั้นเนี่ยการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนั้นถือว่าไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดนะครับ เนี่ยครับก็ความเร็ว 4G ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถือว่าอ่ะก็ ไม่ถึงกับเร็วปรื๊ดปราดเหมือน 5G แต่ก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้ครับ อย่าเพิ่งกังวลอะไรมากมาย เพราะว่า 5G มันคือเรื่องของ ตัว frequency หรือว่าความที่มันเป็นความหน่วงแค่นั้นนะครับณเวลานี้ยังไม่ได้ถึงกับเร็วปรื๊ดปราดอะไร และก็ 5G เพิ่งเริ่ม ราคาก็ยังสูงอยู่นะครับ การเลือกมือถือที่เป็น 4G อยู่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนที่มีงบประมาณไม่ได้สูงมากมายนัก หรือคนที่อยากจะใช้มือถือ 5G แต่ฉันกลัวเรื่องของ Data ค่อนข้างที่จะกินนะครับ ก็เลือก 4G ได้เช่นเดียวกันนะครับ ปิดเปิดสวิตช์อยู่ในเครื่องนั่นเองครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตัวของ OPPO A93 นะครับ ก็ให้ขนาดแบตเตอรี่ที่เรียกได้ว่าใหญ่พอสมควร แต่ทีนี้เราทดสอบจากการใช้โปรแกรมชื่อว่า PCMark ในการรันนะครับ ก็อยู่ได้ที่ 13 ชั่วโมง15 ชั่วโมง 13 นาทีนะครับ ถือว่านานพอสมควรแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวประสิทธิภาพนะครับ ในเรื่องของระบบการจัดการแบตเตอรี่กันนะครับ ก็มีงี้ครับ จะบอกว่าเอ้ยตอนนี้เราใช้ไปแล้วเท่าไหร่ ใช้ได้อีกเท่าไหร่นะครับนี่จะมีบอก แล้วก็มีโหมดจัดการพลังงานมาให้ 2 แบบนะครับ ก็คือแบบประหยัดปกติ ซึ่งจะเปิดฟังก์ชันอยู่นะครับ แล้วก็แบบประหยัดพลังงานสูงสุดนะครับ ก็คือจะเหลือแค่ฟังก์ชันโทร ต่อมานะครับก็คือจะมีโหมดจัดการแอปว่า เราต้องการให้แอปเนี้ยมันใช้พลังงานอย่างไร ก็สามารถเข้าไปได้นะครับ แล้วก็มีโหมดเรื่องของเอ้ยตอนนี้ใช้แอปอะไรอยู่นะครับ ตัวเลือกการจัดการพลังงานนะครับ ก็คือจะมีระบบถนอมแบตเตอรี่นะครับ ก็คือว่า เครื่องจะชาร์จไฟไม่เต็มจนกว่าว่า เราจะนอนนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้ แต่ว่าถ้าเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือว่า ถ้าเป็น เปิดเครื่องรอขณะหลับนะครับ มันก็จะใช้พลังงานน้อยนะครับ หมายความว่าแอปพลิเคชันมันก็จะมีการหน่วงนั่นเองครับ ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของแถบแสดงแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีมาให้ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ระบบชาร์จของมันเป็น USB Type C รองรับกำลังไฟสูงสุด 18 วัตต์ ถือว่า ก็มาตรฐานครับสำหรับมือถือในระดับนี้ ผ่านพ้นกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการทดลองใช้งานจริงนะครับสำหรับตัวของ OPPO A93 นะครับ ก็เป็นมือถือตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าออกแบบได้บางเบา แล้วก็มีสเปคที่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะใช้ขุมพลังเป็นฝั่งของ MediaTek แต่ก็ให้การตอบสนองที่ค่อนข้างรวดเร็วทันใจมากเลย แล้วก็กล้องหลังเนี่ยมีลูกเล่นต่างๆค่อนข้างเยอะเสียงเดียวครับ เรื่องของ Wide Video นั้นไม่ได้ให้มาอีกแล้ว ซึ่งไม่รู้เป็นอะไรกันในช่วงนี้นะครับสำหรับมือถือในงบประมาณเพียงแค่ 8,990 บาทนะครับ ก็ถือว่าถ้าคุณไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องของกล้องอะไรมากมายนักนะครับ อยากได้มือถือบางเบา 4G ชาร์จไฟได้เร็ว แล้วก็มีความคล่องตัวสูง อุปกรณ์เสริมครบในกล่อง รุ่นนี้จัดได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงอะไรมากมาย แล้วก็เห็นยอดขายนั้นอันดับหนึ่งเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับทาง OPPO นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ถูกกว่านั้น ติดโอเปอเรเตอร์เห็นว่าอยู่ประมาณช่วง 4,000 นิดๆ ก็ซื้อได้ละครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ รออ่านใน itcoolgang.com นะครับ